Vios คันนี้ก็มีปัญหาน้ำหายนะครับ ก็เลยมาให้เช็คดูน้ำหม้อน้ำหายนะครับ ปกตินะครับ เวลาเราสตาร์ทรถทำงานเนี่ย ฝาหม้อน้ำมันจะมี แรงดันในหม้อน้ำอยู่ประมาณ 0.9 บาร์นะครับ ถ้าเกิดเกิน 0.9 บาร์เนี่ย มันก็จะ ล้นออกทางท่อไปที่หม้อพักตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาเรา test นะครับ ปกติการออกแบบเนี่ยเขาก็จะ ออกแบบแรงดันเนี่ย สมมุติมันรับได้ 0.9 บาร์อย่างน้อยก็ต้อง 3 เท่านะครับ ก็คือ 2.7 นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็เลยลองอัดลมเข้าไปนะครับ แต่เราจะไม่อัดเต็ม max ของมันนะครับ อัดแค่ประมาณ 0.2 นะครับ ก็คือประมาณ 2.2 เมกะบาร์ เมกะปาสคาลก็คือประมาณ 2 บาร์นะครับ เราก็อัดแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวพี่เป็ดอัดเลยครับพี่ เนาะอัดเลยพี่ 0.2 0.2 นี่หน่วยก็คือประมาณ 2 บาร์นะครับ หน่วยเมกะปาสคาล ก็คือจำลองว่า ระบบมีแรงดันนะครับ แล้วก็เผื่อเป็นแรงดันทดสอบไปนะครับ เนี่ยเริ่มหยดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ พอเราอัดไปแค่ประมาณบาร์นิดๆนะครับ เราก็จะเห็นรอยแตกเลยนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราอัดเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงนะครับ กลางทาง เพราะว่าถ้าเราไม่อัดเนี่ยเราก็ไม่เห็น นะครับ แต่ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือ เราจะรู้เลยว่าจุดที่มันเสียหายคือตรงไหนก็คือ บางทีเราไม่สามารถขับต่อได้แล้วนะครับ ก็คือถ้าใช้วิธีนี้เราก็ต้องจอดซ่อมที่อู่เลยนะครับ